ข้อใดถูกต้องให้คำศัพท์คำแรกมาคำว่าจีโนมจีโนมนะคะจีโนมนะคะสารพันธุกรรมทั้งหมดในเซลล์ร่างกายถูกต้องพูดถึงตรงนี้ถูกแต่เวลาพูดถึงจีโนมเขาจะนับแค่แฮปพลอยหรือครึ่งหนึ่งเท่านั้นสารพันธุกรรมนะคะพูดง่ายๆคือนับแค่ N ดังนั้นข้อแรกผิดตรง diploid ต้องเป็นแฮปพลอย อันนี้คือใช้ความจำจำจริงๆ ต่อมา ข้อสอง double helix double helix โพลีนิวคลีไทด์หนึ่งสายพันกันบิดเป็นเกลียวสองรอบอ่าห้องสดลองพิมพ์มาสิข้อนี้ผิดตรงไหนเขาบอกว่า double helix โพลีนิวคลีไทด์หนึ่งสายพันกันบิดเป็นเกลียวสองรอบอ่ะห้องสดลองพิมพ์มาสิว่าตรงนี้ผิดตรงไหน เฉลย สองสาย มันคือลักษณะของ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ หนึ่งสายไม่มีมีแต่ ดี เอ็น เอ สองสายพันกันบิดเป็นเกลียวเขาเลยเรียกว่า double helix โอเคไหม ถ้านึกไม่ออกมันก็คือภาพนี้ ภาพของ ดี เอ็น เอ อะลูกนึกไม่ออกเหรอนี่ นี่ไง เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นสองสายอย่างนี้ แล้วมันก็จะเกิดการบิดแบบนี้นี่ก็จะเป็นลักษณะของ ดี เอ็น เอ ออกมา อันนี้คือโพลีนิวคลีไทด์หนึ่งสายและนี่ก็คืออีกหนึ่งสายนั่นเองนะคะข้อนี้ผิดตรงหนึ่งสาย นิวคลีโอโซมโอ้โหศัพท์นี้ศัพท์นี้ชอบออกเดี๋ยวนี้ชอบออกเหมือนเป็นเทรนด์นะคะนิวคลีโอโซมนะ นึกถึงคำว่าฮิสโตน กับคำว่าโซมใกล้เคียงมากมั้งนะคะที่มี ดี เอ็น เอ สายเดี่ยวพันอยู่รอบนอกแค่คงแค่คำว่า ดี เอ็น เอ สายเดี่ยวก็คือผิดอยู่แล้วผิดผิดในเนื้อความของคำว่าความหมายของคำว่า ดี เอ็น เอ อยู่แล้วไม่ต้องรอนิวคลีโอโซมตรงนี้ก็ผิดอยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูลักษณะของนิวคลีโอโซมว่ามันคืออะไรศัพท์นี้เป็นศัพท์ที่เดี๋ยวนี้ชอบออกมากนะคะภาพนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของ ดี เอ็น เอ นี่คือลักษณะของ ดี เอ็น เอ นะคะเวลา ดี เอ็น เอ มันจะพันกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีประจุถ้ามันพันด้วยตัวมันเองเฉยๆไม่มีแกนไว้พันกับมันเนี่ยมันก็จะมีการดีดตัวออกเพราะมันมีประจุเดียวกันมันจะแบบพันกันได้ไม่แน่นดังนั้นเขาก็จะมีฮิสโตนไว้เป็นแกนให้ ดี เอ็น เอ พันล้อมรอบอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสาย ดี เอ็น เอ พันล้อมรอบโปรตีนฮิสโตนอย่างเงี้ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่านิวคลีโอโซม โอเคไหม จำไว้ นิวคลีโอโซมเท่ากับสาย ดี เอ็น เอ บวก โปรตีนฮิสโตนนะคะนิวคลีโอโซมเท่ากับสาย ดี เอ็น เอ บวกโปรตีนฮิสโตนนะคะทำไมต้องพันอย่างนี้ก็เพื่อให้มันแบบพันกันได้แบบแน่นแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ อ่ะโอเคต่อมา ดังนั้นข้อนี้ถูกไหมผิดตรงสายเดี่ยวต้องเป็นอะไรสายคู่นะคะ complementary base complementary base คือเบสคู่สมเช่น A คู่กับ T C คู่กับ G อันนี้คือเบสคู่สมเขาบอกว่ามันคือ ไนโตรจีนัสเบสที่มีจำนวนริงเท่ากัน จับคู่กันด้วยพันธะไฮโดรเจนอ่ะมาดูว่าจริงไม่จริงดูภาพ นี่ เวลาเบสมันจับคู่กันเนี่ยนะ A คู่กับ T ใช่ไหม แล้วก็ C T คู่กับ G ทีเนี้ยลักษณะเบสเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองกลุ่ม คือพิวรีนกับไพริมิดีน ถูกไหมคะ อ่า ทีเนี้ยลักษณะของเบสเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันลิงเท่ากัน มันก็จะต้องเป็นเบสอะไรคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ มันจะมีตัวอย่างของเบสให้ดูอยู่ เดี๋ยวครูขอเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ อ่า เนี่ย อันเนี้ยคือลักษณะของเบสพิวรีน เบสพิวรีนเนี่ยคือเบส A กับเบส G ส่วนเบสไพริมิดีนคือเบส T กับเบส C แต่ A กับ T เนี่ยมันจับคู่กัน แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่า ต้องมีจำนวนลิงเท่ากันถึงจับคู่กันได้ A กับ T เนี่ยมันจับคู่กันถูกไหม แต่ A เนี่ยมีสองลิง นี่ลิงหนึ่งนี่ลิงสอง อันนี้ลิงหนึ่งนะคะ A กับ T จับคู่กันแต่ลิงไม่เท่ากัน แต่ข้อนี้เขาบอกว่าจะจับคู่กันได้ต้องลิงเท่ากัน คือ T ต้องจับคู่กับ C และ A ต้องจับคู่กับ G ไม่มีนะคะ ถ้าไม่เกิดเหตุผิดปกติ โดยปกติแล้ว A ต้องคู่กับ T C ต้องคู่กับ G โอเคไหม ซึ่งทั้งสองอย่างมันเป็นเบสคนละแบบ และจำนวนริงไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้ผิด ส่วนใหญ่ข้อสอบถูกผิด ข้อถูกจะอยู่ท้ายๆนะคะ อ่าจำนวนลิงเท่ากันคือผิดผิด ข้อห้า อันนี้เอาทฤษฎีมาถามเลย ทฤษฎีของโครโมโซมนะคะ ทฤษฎีโครโมโซมในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม อันนี้คือชื่อเต็มๆในหลักสูตรเลย ชื่อทฤษฎีว่าทฤษฎีโครโมโซม ในการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรม อ่า ทฤษฎีโครโมโซม ในกในกรในกรในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งทฤษฎีนี้มีอยู่จริงๆนะคะในหนังสือเรียน และข้อนี้ต้องเป็นข้อที่ถูกแล้วทฤษฎีโครโมโซมในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยให้จำไว้เลยว่าโครโมโซมที่อยู่เป็นคู่ homologous chromosome เขาจะแยกจากกัน ในตอนแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสวันอันนี้พื้นฐานมาจากการแบ่งเซลล์เลยนะดังนั้นน่ะก่อนจะเรียนพันธุศาสตร์เขาถึงให้เรียนแบ่งเซลล์ตอนม สี่ เทอมหนึ่งก่อนแล้วก็เรียนพันธุศาสตร์ม สี่ เทอมสองหลักสูตรใหม่อะนะโครโมโซมที่อยู่เป็นคู่กันอย่างนี้เขาก็จะแยกจากกันก่อนในไมโอซิสวันตอนระยะแอนนาเฟสวันหลังจากนั้น sister chromatid ถึงจะแยกกันในตอนไมโอซิสทูดูใหม่ไมโอซิสวันคือแยก homologous chromosome ไมโอซิสทูคือแยก sister chromatid ปาท่องโก๋หนึ่งคู่เนี่ย ปาท่องโก๋หนึ่งคู่คืออย่างเงี้ย แยกปาท่องโก๋หนึ่งคู่ออกจากกันคือแยก homologous โครโมโซม ปาท่องโก๋แต่ละอันเนี่ยจะไปฉีกแขนออก เขาเรียกว่าแยก sister chromatid ซึ่งจะไปแยกตอนไมโอซิสสองนะคะ และที่สำคัญพอโครโมโซมแยกยีนก็ต้องแยก เพราะโครโมโซมทำมาจาก ดี เอ็น เอ นั่นแหละนะคะ แล้วบนบางส่วนของ ดี เอ็น เอ เป็นยีน ครูใช้ว่าบางส่วนของ ดี เอ็น เอ เป็นยีนนะคะ เพราะว่า อ่า ดี เอ็น เอ มีทั้งส่วนที่เป็นยีนแล้วก็ไม่ใช่ยีน ดังนั้นยีนเนี่ยเป็น subset ในโครโมโซม ดังนั้นเวลาโครโมโซมแยกยีนก็ต้องแยกด้วย ตอบข้อห้านะคะ